วันนี้จะมาดูซิว่าน้ำเมอริส น้ำด่างอัลคาไลน์ขวดนี้เขาช่วยอะไรได้บ้างนะคะ ไม่ใช่เฉพาะกินอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่าสุขภาพอย่างเดียวนะคะ ภายในอย่างเดียวนะเขาช่วยภายนอกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ สุดยอดมากๆเลยทุกท่านจ๋า เขาสุดยอดมากๆเลยเห็นไหมเทใส่นี่ค่ะเห็นไหมเอองงแล้วสิจะทำอะไรเห็นไหมคะเทใส่ค่ะ เทใส่นะคะ เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อนะคะเห็นไหมเห็นไหมคะทำอย่างนี้ค่ะ เอามาพ่นใส่หน้า เนี่ยหลังจากแต่งหน้าก็ได้นะคะ หรือก่อนแต่งหน้านะคะล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จก็ตามธรรมชาติของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำแบบนี้นะคะ เห็นไหมพ่นเลยค่ะ พ่นเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมมันจะชุ่มฉ่ำมากๆเลย ก่อนแต่งหน้าหรือแต่งหน้าเสร็จแล้วก็สามารถพ่นใส่ได้นะคะ มันจะทำให้เบาสบายหน้าเรามากๆ และที่สำคัญดื่มได้ด้วยค่ะ เห็นไหมดื่มได้พ่นหน้าได้พ่นผิวได้ทำให้หน้าเด็กลง แบมนี่40กว่าแล้วนะคะ40กว่าแล้วนะคะ โดยที่ไม่ใช่เลข4ถ้วนนะคะ ได้เท่านี้ถือว่าสุดยอดมากต้องขอบคุณน้ำเมอริสสุขภาพดีต้องน้ำเมอริสค่ะ